สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่สมหมูพี่น่ะ สมหมูสุรินทร์น่ะ
ของแซ่บอีสานครับ
อันไหนสมูสุรินทร์น่ะ
ครับสมหมูสุรินทร์
อยู่ไหน นี่ดิ
ครับสมหมูสุรินทร์ เสด็จแม่เฮ็ดให้เด้อ
พวกมันน่ะยับยับเลยพวก
หนูมันไหลมันเลยดำมันบ่
อันนี้เอ้าซี่เดี๋ยวบอกได้บอกว่าหนูตัวนี้มาจากไหน
ครับ อันนี้ ขามันหายนะครับนะขาหาย
ตัวนี้มาจากไหน
ขาคือหายเห็นไหม
ซุ้มนี่คือหนู มือหวานนี่ทั้งหมดหนูโชคชัยทั้งหมดเลย
ตัวหน่อยมาจากไหนโชคชัย
แม่งครับว่าตังเฮีย
ขอให้หมักขอให้หมัก
มา
โอ้เดี๋ยวผมเก็บได้บนขึ้นไหนได้น่ะเก็บบนขึ้นไหนได้น่ะ
เพราะว่า แม่ตังผม แม่ แม่ลำไยแล้วมานั่งเล่นน้ำครับ
เอาให้ FC แค่ขวดน้อยเขาจะได้เอากัน
แม่อันนั้นตังผม
ไหน
ขอบคุณหลายๆครับ
เขาจะให้หนูตัวนึง
โอ้โหครับขอบคุณครับ
จับแบงพิษบ่ล่ะแบงพันบ่ล่ะ
แบ่งพันแม่บอกเอกมัน
บ่แบงจับแบงพิษบ่ล่ะเนาะ
แม่เดี๋ยวผมเป็นเดี๋ยวผมเป็นพยานให้
ไอเอกเปลี่ยนเมื่อกี้นะไอเอกเปลี่ยนเมื่อกี้นะ เป็นพยานให้ได้เป็นเราที่เป็นพยานให้เราทายไปทางที่เลย
1,020 บาทแม่
ฮะอย่างนะ ใส่ถุงผมใส่ถุงผมแล้วว่า 120 บาท
หนูย่าไม่ป่ะแม่หนูย่าไม่ป่ะ
ฮะ
โจกออกมาบ่120ผม เด้งเลยเนี่ย
เอ้ย อาจจะเลี่ยมไหลอาจจะใส่กระเป๋านั่นกระเป๋านี่ยักยอกไปทั่วละ
โอ้
เอกธนดล
นี่อีกแล้วตัวนึง
มีควร
แล้วแค่เอาไว้ใส่บ่
ก้อนหนูแม่
เอาไว้ใส่บ่
เดี๋ยวก่อนเอา
บ่
เออมึงอะเฝ้าเฮ็ดน่ะนะ
เอาแต่ย่าง กี่ไปแล้วเด้
อย่าชวนมันคุยครับอย่าชวนมันคุย
แม่จะไปนั่งเล่นกับแม่สุภาพ
อัน นี้ส่วนย่างครับ
เอาไปไว้หน้ารถแม่เด้อ
อย่าชวนมันคุยครับแม่อย่าชวนมันคุยไปอย่างดีๆนะระวัง
แม่ แม่ยาย
โอ้แม่ถาวหนูอยู่เนาะ
แม่ยายดึงเกมไว้ก่อนเด้อ อย่าฝ้าประชุมเร็วไหลกับเขามันยังบ่แล้ว
ไปจับหนูก่อน
ดึงเกมไว้ก่อน
ไปจับหนูก่อน
ให้สับหนูแล้วก่อน
ตอนเช้าของคน
สับหนู
ว่า
แล้วตัวครับ
ก่อน
หนูได้หนูกิน
บอกเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนกระเป๋า
อืมอืม
เปียกพ่อบอคารถนะ
อืมอืมอืม
มันแค่หนูมัน
คืออะไร
ไอ้หมักยายไฟได้ไหม
นะครับ
คือแห้งเดี๋ยววะ
มึงอ่ะบ่ต้องมาบอกกับกู มึงน่ะเฮ็ดของมึงไป
เออ
สับหมูเดี๋ยวไม่ได้สับหมูเว้ย
เฉพาะย่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ไหน
อันนั้นผัดเผ็ดผัดเผ็ดอันนั้นผัดเผ็ดนะ
FC ของมาฝากคุณนะ FC ของมาฝาก
ว่าได้เลยโอละฮะ
ทำไมเนี่ย500
มีบอกฮะ เหลืออยู่300เนี่ย
ครับ
200เนี่ย
เอาบ่ได้บอกกับมึงยังหันไปบอกน้ำอีกอยู่โอ้ย
ย่างหนูมาเด้ อย่างหนูย่างหนู
ใส่หยังคือเปลืองแต่20,000โห
ไอ้กุ้งไทยพาณิชย์
อู้ เปียงแล้วเนี่ย
ไอ้กุ้งไทยพาณิชย์
ก็ย้อนแม่นเขาเอิ้นว่าบักโบกเนาะ
ไอ้กุ้งไทยพาณิชย์
กูถึงนั่งลาดสั้นปีเจ็ดสั้นแปดมึงเป็นห้องบอกว่า
531
เออเอามาให้กูยกก่อนมึงอะ
เฉย
257
มึงบ่ต้องกินอีกแล้ว
084
บักขุมไปใส่
นะครับ เอาไปผมสี่
เออ
แย่บ่ครับ
บักขุมไฟยังไม่แล้วติวะ
บ่เขาเติมน้ำยา
มาคุมเฮ็ดไฟอยู่ข้างหน้ามันเฮ็ดไฟยังบ่มา
กิโลเขาตีเป็นกิโลมันบ่น้ำยาแต่ว่าซ่อมหน้าแป้นนี่ ก็อีกราคาหนึง
บ่เห็นว่ะ
ขาเข้ามานะ
ไอ้หมัก
ที่รถครับผมนะวะ
หลังหางบ่ลอกสุดด้วยเนี่ย โอ้ตาย
บักกัดบั กกัดกับมันบัก
ก็ดูเนี่ย
คุมเฮ็ดหนูเฮ็ดผมหนูแค่
โอ
อัน้ไหน
ยเบิด
หางหนู
เบิด
อะไรเขาสั่งให้มันไปซื้อของเขา
หนังอ่ะ หางบ่ได้ลอกออก มันบ่ได้
ของผมบ่ต่ำกว่าหาเด้
เขาว่าเรื่องหางมัน
ผมก็ลอกที่บัก
เบิดเดียว แนวแซม
แม่นบ่ต่ำกว่าหา
กลุ่มมาอันนั้นมาให้
เนี่ย
ก็บอกแล้วอย่าไปเว้าซื้อมัน
ครับ
หนูสิสับบ่แล้ว
เอ๊ะนี่1,000
สับแล้วอยู่กระสับอยู่นี่แหละครับลูกพี่
กระจกเลย กระจกเปลี่ยนพี่
โจ๊กบอกไอ้
อ๋อครับ
ค่าน้ำมันของเรา
โอ้ครับ โอ้ดีดีดีเราขายแอร์1,000โอ้ยบ่หาบ่ได้ดอกหาบ่ได้ดอก หาที่1,000เขาจะมาให้ค่าน้ำมันก็500แล้วสีเครื่องจากเฮือน
รับไปซื้อของ
แม่นไปสองรอบ
อ้าวลองเครื่องแล้วครับ
แม่นไม่ใช่ผมคุยกับเขาไอ้หัวหน้าไป
เครื่องเสียงเอา แต่ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าอะไรเมนบ่นะ
โมแม่นโบแพงคือโคตรถูกเลย
นี่แต่มันก็ขึ้นอันเก่าไม่น่ามีปัญหานะผมว่า
เขาดูแลดีนะ เขาดูแลดี
ยามัน
ไม่ยากมันกิโล500
ไอ้ มักแล้วติ
บอกคือบอกเกลือ ตัวนี้ไม่มาครับตัวนี้
เอา
เอาเกลือใส่เอาเกลือใส่เอาเกลือใส่
โอ้ก็จะกินบ่มักเถอะเว้ย
ฮะ
โอ้โอเคดี
เอาเกลือมาใส่
หางบ่เอาแล้วหางบ่เอาแล้วเอาไปหางอ่ะเปล่า
สามพื้นที่ นอกพื้นที่ยังไงก็ 3,000 ขึ้นไป
เกลือมาใส่เอาเกลือมาใส่
มันสมอยู่กรุงเทพแล้วน่ะ
บ่
ไอ้อ้วนนี่
โอ้ย
ดูแลรถโรงงาน
คนอ้วนๆคนไหนผมเคยเห็นคืออย่างผมเคยเห็นที่ผมคุยกับเขา
ย่างหนูยังไงบ่มักนี่เนี่ย โอ้ยปันตะละนั่น
เปิดร้านของมันเอง
ตะกี้ก็อยู่ไหนเคยอยู่ นั่นแหละเคยอยู่แอร์สุระบ่
อ๋อแอร์ตุลานี่บอแอร์ตุลาจะอยู่
โอ้ยเฮ็ดหยังคือคอนวอยไหลเฮ็ด
แม่นเยื่องฟังนี่
เยี่ยงมัน
แม่น
เราไป
เลาะคลองริมคลอง
ปลาพริกไทยกับไอ้นั่นซื้อมาเป็น
ตะกี้ผมเคยอยู่ ร้านแอร์สุระ
200-300เอา
เบิดแล้ว
โอ้
ใส่ไก่น้ำเด้อลูกพี่
อ๋อ ไก่เขาอยู่ไสเหรอ
โอ้ยถามเลยว่าเราตะกี้ผมเห็นเราเห็นอยู่ไหนเพราะว่าตะกี้ผม
ไก่ใต้น้ำน้ำใต้ไก่ โอ้ไก่ในน้ำ
ไก่ใต้น้ำแบบประยุกต์ลูกพี่
โอ้
มันไม่มีไอ้หม้อถึง แต่หอมเลยหอมกลิ่นหอมเลยแต่ครับหอมเลยนะ
เบิ่งได้บ่เบิ่งได้บ่ ไก่ใต้น้ำมาซะนะ
แบ่งกันคนละ
ต้มไก่แหละวะแต่หากปรุงเครื่องอีกแบบนึงได้บ่วะ
บอแต่ปรุงคนละแบบใส่น้ำมันหอยเราใส่แบบไปเป็นไก่ใต้น้ำเราแค่ใส่น้ำมาเฉย
อ๋อ อืม
ทำให้มันแบบมัน กินไอเราไม่มีอุปกรณ์เยอะเนาะเราก็ทำไปก่อนทำอย่างนี้ไปก่อนมันกินได้นะ
เพราะว่า รถ รถแต่รถเนี่ยก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ยแย่ขาเขาก็บ่ได้
ถ้ามีซึ้งมีอะไรก็พอได้อยู่
หอยเขาแม่หอยบัดเนี่ยเสื้อ
เดี๋ยวหอยเตี่ย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
หอยขวด
เมนูใหม่หรือเมนูเก่าเนี่ยหอยเนี่ย
หอยซื้อมือนั่นเด้
อ๋อ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เจ้าหน้าบ่เขาต้องมัด
เออมื่นมื่นมื่น
เอาน้ำพวกเขา เอาน้ำพวกเขาไว้ก่อน
มื่นมื่น ครับ อยากไหลพี่น้องเอ้ย ตามอัตภาพครับคอนวอย เลยเอ้ย
เอาแม่เปลี่ยนเลย เอาพัน สติ๊กเกอร์อีก
โอ้แกมาห้อยอีกเนี้ยคันสั่น
หวยแล้วเด้อพี่
ห้อยแล้วเดี๋ยว
หวยแล้วครับนี่แกงเค็มนะมันเนี่ย
ว่าสลับเออก็ดีจ้ะ ไอ้วันใหญ่ย้ำมองพ่อหาหมองนอนให้แม่ให้
เพิ่นมาแหละไปทำเองเลยโอ้ยอย่าเฝ้าคุยนะ
บ่ยากดอก บ่ยากดอกเขามีรถสลับก็ดีตัวมีรถสลับให้พ่อ
แต่เราไปกี่ไม้
เออ
มีนิสัยล่ะ
เออ เอาแต่หนูเด้ออย่าเอานิ้วเด้อ
โอ้ย
มันอาจบ่มีเพราะว่ารู้จักกับแม่
เห็นท่าสับเราก็ยัดนิ้วไปแล้วนะ อีได้แบ่งไปให้ครับผู้ใดที่กินเนี่ยบัดนี้เนี่ย เพราะว่าไอ้เฮาเนาะก็บ่รู้ว่าผู้ใด มักหรือบ่มัก
เอามันสุกแต่หนูยังจะมีสุกไป
ผู้ใดมักบ่มักครับ
โอ้ยมันสุกนะอย่าว่าบ่สุกเด้อ บ่สุกกินบ่ได้เด้
<laughs> มาเด้อมาเด้อ โอ้ เลี้ยงจะดอกดำฮะ โอ้
ผมแสบก็จะกินอยู่
ไม่ยืนย่างนะเว้ย
สุดยอดเลย
โอ้ทีมงานนี่เพิ่น
เผาหนูดีวะ
เพิ่นบ่ได้ว่านั่น
ผมคุยกับเพิ่นมวนมาคุยกับทีมงานอื่นเลย
ไว้กับแม่แล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวอีได้ล้อไปไหว้พระ
เอาสีมึงหนังเอา
โอ้ยจังเอาภาพยนตร์ให้กันทีมเนาะ
เป็นไง
อืม
เป็นไง
ได้ใส่กระเด้าเนี่ย
เค็มไอ้มัก
ใส่กระเด้า
มึงจะมาเค็มมันนัก
เกลือเนาะ
ก้อนเกียร์ไอ้ตัวแกชิมไปที่นี่
หนังมันทาเกลือดิ
ชิมหรอวะ
แซ่บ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 
แม่รอตัวนึงแน่
เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
แม่มีตัวสูง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ